ที่พันติ
นี่ อันนี้ก็พันเด้อน่ะ
เออ พันสอบคักๆ เด้ บัดนี้ถ่ายวิดีโอเด้ ถ่ายวิดีโอเด้ ว่าหั้นไลฟ์สด ว่าหั้นไลฟ์สดเด้ บัดนี้ถ่ายวิดีโอเด้บัดนี้ เออ
โอ้ย ออกฮ้อนมือแม่ป้าเอ้ย
เอามันเฮ็ดอีหยังเนี่ย เฮ็ดหยังจังสิออกฮ้อนมือเลย ไปเฮ็ดคักเฮ็ดแน่ปานนั้น
บ่ เจ๋ง เจ๋ง
เจ๋งโพดติ เจ๋งใส่กล้อง เจ๋งใส่กล้องติ
เฮ็ดให้พ่อลุงมันเจ๋ง
ติ อันน่ะ เฮามัดซะก่อน จั่งค่อยเอาออกจากมุ้ง เฮาค่อยสิถอนได้ อยู่ไสข้าวปลูก
มาตอกซอยพ่อลุงก่อนงาน
ไสข้าวปลูก ไสข้าวปลูกลาว ถงได้แล่นติ
งานหนักพ่อลุงบ่ทัน
เอ้า ผู้ใดเอารถอัน
มาตอกซอยพ่อลุง
ไผเอารถอันย้ายไปนี่
ยายพิน
ลาวเชียงติ ว่าสิเอาถุง ว่าสิเอาถุงมาให้เขาปลูก
แม่ป้า
ว่า
เสื้อลงเนี่ย ไลฟ์สดบ่ล่ะ ผมบอกเสื้อนี่
บ่ ไลฟ์สดก็บ่เห็นข่อยดอก เออ พอเห็นแต่เจ้า เห็นแต่เจ้า ให้บอกให้ฮื้อขึ้นฮื้อลง
ฮื้อลงจะได้นี่
ติ ข่อยบอกให้ฮื้อขึ้น ฮื้อขึ้นดีกว่าฮื้อลงเด้อล่ะ
เตี้ย โอ้ย น้องนุ่งสิบาป
เออ บ่บาปดอก สิบาปเฮ็ดหยัง ยังได้บุญตั๊ว
เป็นจังซั่นติ
แม่ป้าอยากได้บุญเนาะ
เป็นจังซั่นติแม่ป้า
โอ้ ห่วงแม่ป้าคักเนาะ แม่ป้าเป็นสาวเนาะ
ก็บ่ห่วงจังได๋เนาะ
เออ หาผู้บ่าวมาให้แหน่
ฮะ
หาผู้บ่าวมาให้แหน่
โอ้ย ผมคือเรียกตนพ่อลุงผม
<laughs> ก็ย้อนเรียกตนกันนั่นล่ะ ถ้าอยู่เด้อ อยู่เด้อ เด้อ เด้อ
ให้พ่อลุงเกิดซะก่อนเถอะ
มันลาวสิไปเกิดละติ ยินข่าวว่าเขาสิเกิดแล้วเด้
จะไปอย่าคือมีตัวผิด
ยินบ่ ผมยินข่าวว่าเขาสิเกิดแล้วเด้
มีตัวผิดนั่นไปยกเกิดแล้ว ไปรอบแรกให้ไปยกเกิดก่อนเด้อ
เอาสิย้ายรถข่อยย้าย เอารถซาเล้งข่อยเด้
เอาไปยังวะ
อันนั้นถุงปุ๋ยอยู่หั่นสองถุงว่าจะมาให้เขาปลูก
ไปเป็นทีมเลย ไปคุ้มเลย
แล้วเอาไปหยัง แม่ยายกินน้ำนั่นล่ะ
เพราะแต่ตาพุทธพาไปฮอดไส
คือไปโดนแท้ คือไปโดนแท้ ให้เขาจะมาแล้ว
ตอบลูกไปเลย ได้อ่านไป
นั่นล่ะ ผู้พูดพาไปฮอดไสนี่ เอาถุงนั่นมาให้ย่านำแน่นั่น ประเพียนนั่น
เอ้า ก็มื้อนี้ก็ 30 แล้วเด้
เบิดแล้วเนี่ย เบิดแล้วเด้